วันนี้เราจะทำอะไรกินครับผม
นี่จะอ่อมไก่ให้หมู่เท่ค่ะ เมนูอ่อมไก่แบบแซ่บๆ ซดน้ำฮ้อนๆ กับข้าวเหนียวนะ
โอเคครับ
จัดไป สองชิ้นพอ
หนึ่งนี่แซ่บเลยเด้
เออ นึ่งก็นึ่ง
โอเคนะ
จัดไป หนึ่งไก่ เฮ็ดแจ่วบ่
แจ่วครับ
แจ่วพร้อมนะ
แม่นครับ
โอ้โห วันนี้มีคนถือให้
พ่อบ้านใจกล้าของแท้ ล้างจานรอนะครับผม เดี๋ยว ขังหลักเกิน หมูแอมครับ อยากรู้ว่าต้องเตรียมอะไรบ้างครับ เริ่มแรกครับ
อันแรกนะคะ แอมจะทำแจ่วให้หมู่เท่ก่อน เพราะว่าเราบอกว่าเราอยากกินแจ่วพร้อม เพราะว่าเราจะทำแจ่วแล้วก็นึ่งไก่ยาวเลย
โอเคครับผม
ใช่ แจ่วก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง มีพริก หอมแดง กระเทียม แล้วก็มะเขือเทศ
จัดไป
ใช่
มันต้องคั่วแบบนี้ป่ะครับ
ใช่ค่ะ พวกกระเทียม หอมแดง มะเขือเทศ
เรียกว่า
เออ หมุนๆ เลย เฮ้ย เอาลงไปมาเนี่ย ให้มันกระจัดกระจายหน่อย เออ หมู่เท่นี่ตำแต่
แม่นครับ ถ่าตำได้เนี่ย ครับ ยังไงต่อครับผม
เน็กเน็ก เบาๆ เด้อ
บ่
เน็ก เออ ปึ๊บ ปึ๊บ เออ นั่นแหละใส่ปลาแดกนำค่ะพี่น้อง
โอ้
ผงนัวนิดนึง
นิดเดียวนะ
เอ๊ะ นิดเดียว ไป เราจะตำสมุนไพรนะคะ มีพริก หอมแดง นี่รากผักชี แล้วก็อันขิงข่า ใบมะกรูด
ได้เลยวะครับ
จัดเลยตำ แล้วก็ตะไคร้นะคะทุกคน หั่นไว้แล้ว
โอเค
เสร็จแล้วต้องขอบคุณหมู่เท่นะคะ
เออ
เฮาก็สิใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง นี่ ว้าบ ว้าบ ใส่หลายๆ มันจะหอมๆ ซอสหอยจ้า แล้วก็ผงนัวนิดนึง
โอ้โห มันบ่นิดแล้วหัวหน้า
รสดีจ้ะ มือเลย
ล้างแล้วนะ
ล้างแล้ว นวด นวดให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง แซ่บเลยพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ย
โอ้ โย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  ระวังเด้อ ระวังเด้อ
ลงเลย แม่นจ้า
อยากมีอยากซดน้ำนำเนาะ
โอเค ปิดฝาค่ะพี่น้อง รอ 1 ชั่วโมง
โอเค อ๋อ รอมึงดูมือแอม
กลิ่นหอมมาก
2 ชั่วโมงครับ อื้อหือ
เปื่อยๆค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง
อื้อหือ
ปาด ยั่วๆ ไปกินข้าวนำกันค่ะ
ข้าวเหนียวกันนะ
<laughs> จ้ำแจ่วก่อน นึ่งไก่
ขอบคุณครับ
<laughs> เด็กหน่อยฮะ ไม่ร้อน
แซ่บแซ่บครับ จากเมนูเองนะ อ่อมไก่
อ่อมไก่ หมู่เท่ห์อยากกินนึ่งไก่
นะครับ ดูดนิ้ว